สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรอีกแล้วนะคะ วันนี้หมูพวกหมูอ้วนจะพาทุกคนมาตัดผักแล้วนะคะ ปลูกผักเอาไว้ วันนี้ครบกำหนดตัดแล้วนะคะ หมูอ้วนก็จะพาทุกคนมาตัดเลยนะคะ แต่ว่าการตัดผักที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมเนี่ย มันก็มีเวลา มีช่วงเวลาของมันนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ย ถ้าเราตัดผักก่อน แปดโมงเช้าขึ้นไปนะคะ รับประกันเลยว่าผักเนี่ยจะกรอบจะหวานมาก เพราะว่าผักเนี่ยได้น้ำมาทั้งคืนเลยน้ำค้าง พอตัดไปปุ๊บเนี่ยผักยังไม่รู้ตัวเลยว่าออกจากต้นแล้วนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ พอตัดปุ๊บผักก็จะเหมือนอาการเหมือนอยู่ในแปลงนะคะ ยังไม่รู้สึกว่าขาดออกจากต้นนะคะ แต่ถ้าเราตัดผักช่วงเที่ยงเนี่ยยิ่งเที่ยงแดดร้อนๆนะคะ แล้วเราไม่ได้รดน้ำผักก่อนตัดเนี่ย พอตัดปุ๊บเนี่ยผักก็จะเฉาเลยก็มีนะคะ แล้วรสชาติเนี่ยมันก็จะเสียไป มันก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะมีรสขมนิดนึงไม่กรอบนั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าตัดผักเนี่ยหมูอ้วนก็จะแนะนำให้ตัดผักช่วงเช้าเลยนะคะ วันนี้หมูอ้วนก็พาทุกคนมาตัดผักนะคะ เวลาที่เราตัดผักเนี่ยเราก็ต้องแต่งผักให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปล้างเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่า ถ้าเราล้างผักเก็บผักอย่างสะอาดนะคะ ผักสลัดออร์แกนิกที่เราปลูกเองกับดินแบบนี้นะคะ จะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ถึง สิบห้า วันนั่นเองนะคะ เพราะว่า หมูอ้วนเนี่ยเคยทดลองแล้วนะคะ แล้วลูกค้าร้านอาหารที่ซื้อผักกับหมูอ้วนเนี่ยก็พูดเป็นเหมือนกันว่า ถ้าเอาผักของหมูอ้วนไปเนี่ยก็จะเก็บได้อะ มากกว่าอาทิตย์เลยนั่นเองนะคะ ถ้าเราตัดผักตอนกลางวันนะคะ ถ้าเราตัดผักตอนกลางวันเนี่ยผักจะ มีรสชาติขม นะคะ โอกาส โอกาสที่ผักจะขมเนี่ยมีส่วนมากเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากนะคะ สาเหตุมันก็มีอยู่ว่า ผักในช่วงเวลากลางวันเนี่ย คือเขาโดนแสงแดดเขาอะไรอย่างเงี้ย เขา ก็จะทำการคายน้ำตัวเองเพื่อปกป้องต้นนะคะ ก็คือเหมือนกับเขาทำงานหนักนั่นเองนะคะ เพราะว่ากลางวันมันมีแสงแดดเยอะเนี่ยผักเนี่ยเขาจะปกป้องใบของเขาเนี่ยด้วยการคายน้ำออกมาค่ะ พอเวลาคายน้ำออกมาปกป้องใบเนี่ยไม่ให้ใบมันเหี่ยวมันเฉาในเวลากลางวันเนี่ย แล้วเราไปตัดเขาในช่วงที่เขากำลังทำงานคายน้ำนั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้ผักมียาง ไอตัวน้ำยางตัวนั้นแหละค่ะที่ทำให้ผักขมนั่นเอง หมูอ้วนก็เลยแนะนำให้ตัดตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผักเขายังไม่ทำงาน เขาจะยังไม่คายน้ำออกมา เพราะว่า มันมีน้ำเยอะอยู่แล้วตามใบตามอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ต้องปกป้องใบเขานั่นเอง ถ้าเราสังเกตเนี่ยเวลาเราตัดผักไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผักแบบมันจะมีน้ำยางออกมา ซึ่งน้ำยางตัวนี้แหละที่ทำให้ขม นะคะ ช่วง ช่วงเช้าเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยออกน้ำยาง ถ้าช่วงบ่ายจะออกน้ำยางเยอะนั่นเองค่ะ หมูอ้วนก็เลยแนะนำให้ตัดตอนเช้า อันนี้ก็เป็น green cos นะคะ green cos เนี่ยคือกรอบหวานมากเลยนะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยหมูอ้วนอ่ะหว่านเมล็ด green cos ไปแล้วตอนนี้มันมีเมล็ด อีกชนิดหนึ่งหลุดมานะคะ แต่ว่ารอบถัดไปเนี่ยหมูอ้วนจะเอาเมล็ดตัวนี้มา ทำการปลูกแล้วก็ทำการขายแล้วด้วยนะคะ ก็คือ White Rocket นะคะ อืม คือสวยมากเลย White Rocket นี่ นะคะ ยาวอย่างนี้เลย คือกรอบมากนะคะ วิธีการกินยังไงกินยังไง <laughs> กินยังไง จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม <laughs> ส่วนใครที่ปลูกนะคะ แล้วเกิดใบเป็นลักษณะนี้นะคะ ใบช้ำมีจุดอย่างนี้นะคะ เหมือนจุดๆไม่ไหม้อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือตัวนี้มันมากับน้ำฝนซะส่วนใหญ่เลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นโรคใบจุดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยเด็ดทิ้งอย่างเดียวไม่ลามนะคะ แต่วิธีป้องกันมีอยู่นะคะ ก็คือช่วงระหว่างที่เราปลูกเราดูแลเนี่ย เราอาจจะพ่นเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะคะ แค่เด็ดทิ้ง เด็ดใบทิ้งมันก็จะไม่ได้ลามอะไรแล้ว อันนี้ส่วนอันนี้คือผักมันโดนฝนนะคะ มันก็เลยจะป่วยนิดหน่อย แต่ก็คือทานได้ปกตินั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยโรคอันนี้นะคะ ป้องกันด้วยไตรโคเดอร์มา แต่ถ้าเป็นแล้วแค่เด็ดใบทิ้งนะคะ มันก็จะช่วย ไม่ให้เชื้อโรคในลามไปได้นั่นเองนะคะ นี่ไง นะคะนี่ถ้ามีลักษณะใบอย่างนี้เราก็แค่แต่งออกนะคะ ส่วนใหญ่นะมันจะเป็นแก่แต่กับใบล่าง เพราะว่าต้นเนี่ยมันมันใบเนี่ยมันเริ่มทิ้งตัวแล้วนะคะ มันก็เลยเข้าทำลายได้นะคะ เราก็แค่เด็ดออกเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะป้องกันหมูอ้วนก็แนะนำให้เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ซึ่งเป็นเชื้อราชีวพันธุ์ไม่ใช่ไม่ใช่สารเคมี แล้วก็เป็นเชื้อราชนิดที่เป็นอันตรายต่อเชื้อราพวกนี้นะคะ เหมือนเขาเป็นศัตรูกันนะคะก็เราก็ใช้เชื้อรากำจัดเชื้อรานั่นเอง อันนี้ก็คือดินปรุงปลูกนะคะ ที่หมูอ้วนน่ะทำ มีจำหน่ายในสวนนะคะ ก็คือลองลองเปิดถุงนะปลูกได้เลยนะคะ โดยที่ ชุดนี้ไม่ได้บำรุงน้ำหมักเออไม่ได้บำรุงปุ๋ยหมักนะคะ คือปลูกในดินอย่างเดียวนะคะ ผลลัพธ์ก็คืออวบแล้วก็อ้วนมากนะคะ นี่ก็คือดินปรุงปลูกนั่นเองหนึ่งถุงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทรวมส่งซื้อไปฉีกถุงปลูกได้เลยนะคะ หรือจะใส่กระถางปลูกก็ได้หนึ่งถุงเนี่ยจะใส่กระถางแปดนิ้วได้ ห้าถึงหก กระถางนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการปลูกได้เลยแบบที่หมูอ้วนทำให้ดูนะคะ นี่คือดินปรุงปลูกนะคะ แค่ เปิดถุงแล้วปลูก ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะตัดได้นะคะ ดูน้องน้องยังเพิ่งแบบไม่กี่ชั้นเองนะคะ นี่นะคะนี่ถ้าถ้าใบข้างในเนี่ยเวลาโดนน้ำเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีอาการแฉะแบบนี้ทิ้งทิ้งใบแบบนี้ก็แค่หยิบออกนะคะหยิบออกเท่านั้น นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอันนี้หมูอ้วนถึงจะตัดนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีพื้นที่มากสำหรับที่จะวางกระบะโรงเรือนนะคะก็หมูอ้วนก็แนะนำเป็นปลูกในกระถางวางเป็นชั้นบันไดแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือเราก็จะทำงานง่ายแล้วก็พื้นที่กระทัดรัดนะคะหนึ่งชุดบันไดเนี่ยก็ใช้พื้นที่แค่เมตรคูณเมตรนั่นเองนะคะปลูกได้ยี่สิบห้ากระถางถ้าอยากมีผักทานอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยในหนึ่งเดือนนะคะถ้าเรามีบันไดแค่ชุดเดียวเนี่ยเราก็ปลูกผักแค่อาทิตย์ละห้ากระถางนั่นเองนะคะคือปลูก อย่างถ้าเราจะว่างทุกวันเสาร์ใช่ไหมคะเราก็ปลูกผักทุกวันเสาร์เลยเสาร์ละห้ากระถางเราก็จะมีผักทานนะคะในอีกหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมีผักทานทุกอาทิตย์อาทิตย์ละห้ากระถางนั่นเองค่ะทำแบบนี้ซ้ำไปนะคะทุกทุกวันเสาร์ให้ปลูกผักห้ากระถาง ก็จะมีผักทานนั่นเองนะคะค่ะวิธีการทำงานของกระถางก็คือง่ายมากแค่ยกกระถางไปใส่ดินนะคะแล้วก็ปลูกแล้วก็วางในชั้นบันไดส่วนเวลาที่เราตัดผักแล้วนะคะอย่างสมมุติว่ารอบนี้เราจะตัดผักนะคะเราก็ ตัดแบบนี้ได้เลยนะคะนี่ผักพร้อมทานก็ตัด ตัดแล้วก็นำ ไปเทนะคะตากแห้งให้แห้งสัก สองถึงสาม วันนะคะในในกระบะนั่นเองนะคะแล้วก็ผสมปุ๋ยหมักเข้าไปแล้วก็ปลูกใหม่ได้อีกนั่นเองนะคะก็คือทุกอาทิตย์เราก็จะทำวนไปแบบนี้ปลูกอาทิตย์ละห้ากระถางเราก็มีผักทาน เป็นผักที่ปลูกเองปลอดสารการันตีและก็อร่อยนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวหมูอ้วนจะขอตัวไปตัดผักให้หมดพวกนี้นะคะให้หมดเลยเพราะว่าวันนี้ขายผักแล้วนะคะแล้วก็หมูอ้วนก็มีไอเดียดีๆเสนอนะคะถ้าสมมุติว่าเราพอมีพื้นที่นะคะที่จะวาง กระบะนะคะเราก็จะสามารถทำอาชีพเสริมได้นะคะถ้าเราปลูกอาทิตย์ละหนึ่งกระบะนะคะอาทิตย์ละหนึ่งกระบะหนึ่งกระบะเนี้ยก็จะได้ผักอยู่ที่ประมาณสิบโลนะคะสิบโลถ้าขายโลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลูกอาทิตย์ละหนึ่งกระบะนะคะปลูกทุกเดือนนะคะทุกวันศุกร์ปลูกผักหรือทุกวันเสาร์ปลูกผักนะคะทุกอาทิตย์เลยเราก็จะมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะอาทิตย์ละอยู่ที่กระบะละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะหรือถ้าใครขายผักได้มากกว่านั้นก็ สองพัน แล้วแต่เรานะคะเราก็จะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมรายได้ให้กับครอบครัวให้กับครัวเรือนนะคะถ้าใครพอมีพื้นที่หมูอ้วนก็แนะนำแล้วก็เชิญชวนนะคะเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเรานั่นเองนะคะค่ะก็อย่างอันนี้นะคะ ระบบน้ำอัตโนมัติหมูอ้วนทำงานแล้วนะคะอันนี้คือคนรดน้ำนะคะทำงานแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมูอ้วนก็มีเทคนิคดีๆนะคะส่วนการดูแลผักสลัดง่ายมากนะคะถ้าทำกระบะยกแบบนี้ปรุงดินสูตรหมูอ้วนเข้าไปนะคะ การันตีได้เลยว่าเป็นมือใหม่แค่ไหนก็ปลูกผักได้นั่นเองนะคะส่วนถ้าใครสนใจนะคะที่จะสั่งซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นดินปรุงปลูกหรือปุ๋ยหมักสำหรับบำรุงนะคะ ต้นกล้าผักสลัดต้นผักสลัดเมล็ดพันธุ์หมูอ้วนมีจำหน่ายทุกอย่างเลยน้ำหมักก็มีนะคะ สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็จะปลูกผักได้ง่ายสวยแล้วก็อร่อยในสไตล์ของหมูอ้วนนะคะ ด้วยสินค้าที่หมูอ้วนจำหน่ายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกผักนะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วิธีกินผักให้อร่อยนะคะ ก็คือ หักใส่ปาก อร่อยอร่อย อืม สดมาก เพิ่งเด็ด เอาไปล้าง แล้วก็กินนะคะ หวานมาก หวานเหมือนเรากิน แตงกวา <laughs> จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม